แบรนด์ของครูชื่อ BRAND KRUU ปั้นคุณให้เป็นครูนะคะ BRAND KRUU เนี่ยต้องบอกเลยก่อนเลยว่าครูไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องขาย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 แล้วก็ขายแต่ครูเน้นปั้นคุณให้เป็นครู ปั้นคุณให้เป็นผู้นำ เพราะครูเชื่อว่าถ้าคุณเป็นครูเมื่อไหร่คุณเป็นผู้นำเมื่อไหร่ คุณรอดแล้ว คุณสามารถส่งต่ออย่างครูจะบอกว่าสร้างตัวตนอย่างไรให้ติดตลาดใช่ไหมคะ ไลฟ์สดยังไง แนวคิดแบบไหนโพสต์ยังไง ทำคลิปยังไงไป TikTok ทำแบบไหน ไลฟ์สดยังไงให้สวย โพสต์ยังไงให้ดึงดูดขายยังไงสร้างทีมอย่างไร คุณเอาความรู้จากครูนับตังค์ทั้งหมดไปลงมือทำเมื่อเราทำเราจะเห็นผล พอเราเห็นผลปุ๊บเราสามารถส่งต่อทีมงานเราได้เลยนั่นคือคำว่าครู ครูในที่นี้คือครู แบ่งปันบนโลกออนไลน์สร้างไม่ใช่แค่สร้างรายได้แบ่งปันรายได้นะคะแต่สร้างอาชีพสร้างความรู้ สร้างปัญญา ครูจะเน้นในเรื่องของการเป็นผู้นำมากๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ